ธรรมะรับอรุณเช้าวันนี้ เวลาความตายมาถึงเข้า กายกับจิตจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เรียกว่าแยกกันไป จิตทำบาปไว้ก็ไปสู่บาป จิตทำบุญไว้ก็ไปสู่บุญ จิตละกิเลสราคะโทสะโมหะก็ได้ไปสู่นิพพาน จิตละไม่ได้ก็มาเวียนตายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลกมนุษย์ทั้งหลาย กิเลสก็ยังไม่หมดไปจากโลก ยิ่งในปัจจุบันนี้ยิ่งมากกว่าในสมัยก่อน มันเกิดมาจากไหนล่ะ ก็เกิดมาจากจิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอวิชชา คือความไม่รู้ตัณหา ความดิ้นรนไม่สงบตั้งมั่นก็สร้างตัวขึ้น มาในแต่ละบุคคล แล้วก็มาทุกข์มาเดือดร้อนวุ่นวาย อยู่ในวัฏสงสารอย่างนี้แหละ เจริญธรรมเจริญปัญญา ขอเจริญพร